สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับสินค้าคืนจากคุณอดิศรนะคะ ที่เรื่องว่าไม้สต๊าฟมันไม่ล็อกค่ะ เอาลงพื้น โอเค มีปัญหาจริงนะคะ ตรงนี้ไม่ล็อกใน step ที่หนึ่งพออีก step หนึ่งถ้าล็อกมันต้องเป็น โอเคค่ะ แสดงว่าตัวนี้เสียนะคะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้าค่ะ test ก่อน test ก่อนส่ง ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้านะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่โอเค สรุปแล้ว ดีแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวส่งตัวนี้ให้นะคะสวัสดีค่ะ